เราจะออกไป run-in กันสักหน่อยครับผมเพราะว่ารถพี่เนี่ยได้ทำการแบบว่าเปลี่ยนอะไหล่ข้างในหมดเลยอ่ะแบบว่าแม้กระทั่งลูกก็เปลี่ยนทั้งเครื่องข้างในอะไรอย่างเงี้ยรถคันนี้เป็นรถในตำนานที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตั้งแต่แจ้งเกิดเป็นรถคันแรกของช่องเลยนะเว้ยทุกคนตอนนี้พอน้ำหนักลงปุ๊บรู้สึกว่ารถแม่งแรงกว่าเดิมเว้ยเดี๋ยววันนี้พี่จะรีวิวรถให้น้องๆดูด้วย โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่ทุกท่านนะครับผมวันนี้เราอยู่กับผมอีกแล้วกับป๋าเฟรม
คัน
ป๋าเฟรมคนที่ไปสนามไหนก็หงายอะไรนะ
ไหวกับคันนั้นหรือเปล่า
เฮ้ยพี่ไหวอยู่แล้วคันนั้นน่ะคันนั้นไปทำอะไรมาเนี่ย
run-in ดีๆนะ
เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเรียน
ระวังจะโดนแดด
แรงป่ะเนี่ย ไม่ <laughs> ทำไมใส่หัวกันอ่ะ ก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ไหวเปล่า
พี่เอาไหวกับผมเปล่าคันนี้
เนี่ยคันเนี้ย
เอาไหวดิ
ไหวเปล่า
ไหวอยู่แล้ว
โอ้
มาครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ติดเครื่องน้องแดงแล้วมาเดี๋ยวทีนี้เราจะออกไป run-in กันสักหน่อยครับผมก็อย่างที่บอกเลยคันนี้ไม่ได้จูนนะอันนี้แบบว่าเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรไฟล์เดิมนะไฟล์เดิมมันก็จะแบบต่างๆหน่อยเพราะว่ารถพี่เนี่ยได้ทำการแบบว่าเปลี่ยนอะไหล่ข้างในหมดเลยอ่ะแบบว่าแม้กระทั่งลูกก็เปลี่ยนทั้งเครื่องข้างในอะไรอย่างเงี้ยจากเหตุการณ์ที่แล้วมันเป็นที่อะไรนะไอตัวน้ำมันใช่ไหมไอตัวที่มันเป็นลูกกลมๆเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ว่าไอตัวสะพานโซ่สะพานโซ่กลมๆอ่ะแม่งเสือกหลุดเฉยผมเลยงงเลยอ้าวฝนตกนี่หว่าผมก็เลยงงเลยแล้วทีนี้ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไป run-in กันนะสำหรับเจ้าน้องแดงกันบางคนถามว่าเฮ้ยพี่น้องแดงเนี่ยพี่ลืมหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่หายไปเลยไม่เอาออกเลยรถในตำนานแล้วเนี่ยก็บอกเลยครับผมว่ารถคันนี้เป็นรถในตำนานที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตั้งแต่แจ้งเกิดเป็นรถคันแรกของช่องเลยนะเว้ยทุกคนเป็นรถคันแรกของช่องเลยนะครับผมก็ได้ทำการแบบว่า renovate มันใหม่ตอนแรกนะที่ทำมาตอนนั้นมันเป็นลูกไงนะลูก54 54เสร็จแล้วปุ๊บเป็นลูก57 57เสร็จแล้วปุ๊บก็เป็นลูก58ชัก5นะครับผมตอนนี้ก็แบบบอกเลยว่าแรงชีวิตที่แล้วนะครับที่พี่วัดไว้นะคือตอนนั้นพี่ขับเองพี่แบบตัวหนักมากนะตอนนั้นแบบอ้วนเตอะเลยน้องๆอาจจะเห็นนะว่าพี่อ้วนไงขึ้นรูปไปดิไอ้น้องเนี่ยพี่สมัยก่อนแบบอ้วนมากน้องๆคิดพี่ว่าพี่อ้วนไหมอ้วนเตอะหนักประมาณ98อ่ะพี่แบงค์แม่งทำให้รถแต่ละคันแม่งโคตรแรงอ่ะทุกคนแต่บอกเลยว่าตอนนี้พอน้ำหนักลงปุ๊บรู้สึกว่ารถแม่งแรงกว่าเดิมเว้ยดูอาทิตย์เช่นน้องฟ้าคึมเลยบางคนติดตามน้องฟ้าคึมตั้งแต่แรกใช่ไหมแรกๆผมก็ทำ G 135 136 137ไปมาแม่งขับไปขับมา140ตอนนี้แม่ง144แล้วไอ้เฮียแม่งมาได้ไงก็ไม่รู้มาทุกคนเอาง่ายๆเลยก็เดี๋ยวเรามาอยู่กับเจ้าน้องแดงดีกว่าครับผมก็เจ้าน้องแดงเนี่ยเราไม่ได้เคยขับกันมาแบบเป็นเวลาประมาณเกือบปีแล้วป่ะถ้าใครติดตามผมน่าจะรู้แล้วเกือบปีแล้วเพราะว่าเราไปมัวแต่เล่น125กันอยู่นะครับทุกคนเฮ้ยทุกคนครับน้องเห็นไอ้นี่พี่ไหมเนี่ยมันแปลกๆป่ะ ทำไมมันรู้สึกว่า เอ้าหน้ากูเบี้ยวนี่ว่ะ เอ้าแผงคอเบี้ยว โอ้แผงคอเบี้ยวทุกคนเอาง่ายเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้ช่างมันเดี๋ยวเรากลับมาทำใหม่ทุกคนนะเฮ้ยแต่ step นี้น้องแดงรู้สึกว่าอันนี้ run-in นะบอกเลยว่ามา run-in นะทุกคน run-in นี่แบบว่าเดี๋ยวเราจะซัดให้ดูสักเกียร์1เกียร์2เกียร์3บางคนถามว่าเฮ้ยพี่ทำไมสมัยก่อนพี่ทำ53ปุ๊บพี่ซัดเลยพี่จะบอกเดี๋ยวพี่ไปอธิบายให้ฟังก็แล้วกันตอนรีวิวเลยเพราะว่าเดี๋ยววันนี้พี่จะรีวิวรถให้น้องๆดูด้วยแล้ววันนี้พี่ใส่เบาะใหม่มาเป็นเบาะไอเจมเว้ยนี่เห็นป่ะไม่รู้นะทุกคนใส่เบาะไอเจมมาดูโคตรบางเลยเดี๋ยวถามน้องๆก่อนว่ามันสวยไหมถ้าสวยก็เดี๋ยวใส่ต่อถ้าไม่สวยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวตอนนี้พี่ขออนุญาตไปเติมน้ำมันก่อนนะครับผมเพราะว่าน้ำมันเราเนี่ยมันใกล้จะหมดแล้วและอีกอย่างน้ำมันเราบูดแน่นอนจอดมานานขนาดนี้นะทุกคนเดี๋ยวเปิดวาร์ปไปเจอกันที่ทางเลี่ยงเรซซิ่งเลยดีกว่าทุกคนไปโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กันที่ทางเลี่ยงเรซซิ่งแล้วนะครับผมทุกคนนะก็สำหรับในวันนี้นะครับคือบอกเลยว่าเราก็มา
Okay. Okay.
run-in ขี่รถเล่นนะครับผมนะทุกคนนะก็อย่างที่บอกเลยคือ วันนี้เราจะมาลองเฉิดฉายกับเจ้าน้องแดงเลยว่ารอบนี้มันจะแรงเพียงแค่ไหนนะน้องๆนะแต่ผมบอกเลยว่ารถเนี่ยมันจะแรงมันอยู่ที่คนขับมันก็จริงแหละทุกคนนะทุกคนนะก็เอาง่ายๆเลยวันนี้เราจะมาลองให้ทั้ง1 2 3เกียร์คือบอกเลยว่าวันนี้พี่แบงค์ไม่ได้ใส่รอบตัดมาให้นะครับผมทุกคนคือแกแบบว่าแกเอาไว้แบบเดิมอ่ะเข้าใจไหมพอเสียบกล่องไปปุ๊บรอบที่ครั้งที่แล้วอ่ะแกเอากล่องอะไรมาไม่รู้มันเป็นกล่อง 15,000 ไว้ทุกคนพอกล่อง 15,000 เสร็จปุ๊บแบบคือเข้าใจ feel อารมณ์แบบว่าน้ำมันมันแบบว่าไม่พอหรือมันพอไม่รู้ว่า 15,000 รอบอ่ะแล้ววัดรอบผมก็ไม่มีด้วยทุกคนโอเคเดี๋ยวทีนี้เราจะลองเซิร์ฟสักหนึ่งเกียร์แล้วเดี๋ยวเราไปรีวิวตรงนู้นกันเลยดีกว่าแล้วทุกคน
Okay.
โอ้โห ไปแล้ว โอ้ย อันนี้แบบเซิร์ฟนะ อันนี้เราไม่ได้บิดสุดนะ ไปแล้ว พอแล้วทุกคน <laughs> แกไม่ได้ใส่ตัดรอบให้ไม่มีวัดรอบด้วยทุกคน โอเคครับทุกคนก็เมื่อกี้คือเซิร์ฟแบบอารมณ์ feel มันไม่เหมือนแบบว่าไม่เหมือน125น้องๆเข้าใจอารมณ์ป่ะคือ125อารมณ์มันแบบว่ามันลากและยาวแบบ ถอดแต่อันเนี้ยคืออารมณ์แบบว่าอันรันรันรันปา คืออารมณ์แบบว่าเกียร์มันชิดอะทุกคน110อะทุกคนก็เอาง่ายๆเลยคือน้องแดงเราเนี่ยเราก็กลับมาเฉิดฉายแล้วนะผมทุกคนก็คือถามว่าครั้งนี้มาจะแรงแน่นอนไหมพี่แบงค์ก็รับประกันเลยว่ามันต้องดีกว่าเดิมนะครับผมเพราะว่ารอบนี้เราผ่าเครื่องแบบทำอะไรใหม่ทุกอย่างเลยอะไรที่มันใช้ไม่ค่อยได้เราก็ทำนะครับทุกคนแล้วทีนี้ผมก็เลยคิดอยู่ว่าจะหาทางไหนดีก็ง่ายๆเลยเราก็มาอยู่แถวพื้นที่ใกล้เขาเหลียงซางนะครับผมทุกคนก็จะมีโรงงานไก่ย่างอยู่ตรงนี้นะทุกคนอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าน้องแดงของเราเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมหลังจากที่หายไปนานประมาณ8 เดือนนะก็ชุดสีนี้เป็นชุดสีเหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้ทำอะไรนะทุกคนนี่ก็จะเป็นแบบสไตล์เดิมเลยคือล้อเลอะเป็นของเอสตองนะใช้สีแดงเหมือนกันส่วนยางนี่บางคนชอบถามยางเล็กแบบนี้น้องๆว่าสวยไหมลองคอมเมนต์ดูดิยางนี้นะครับผมเป็นยางของป้ายเหลืองอิทไมดัสนะเป็นแก้มเตี้ยนะทุกคนส่วนข้างหลังก็เหมือนกันนะเป็นแก้มเตี้ยก็ข้างหน้าเป็น175ข้างหลังเป็น200นะครับผมส่วนที่แปลกตาไปเลยน้องๆอาจจะเห็นแล้วนี่เบาะเจมเล็กเล็กไม่สุดเจียวมึงยังเล็กอีกนะ
Okay. Okay.
<laughs> อันนี้ก็เป็นเบาะของน้องเกมนะผมทุกคนน้องเกมก็ส่งมาให้นานแล้วส่งของน้องฟ้าคืมแล้วก็ส่งของน้อง110มาเขาบอกว่าถ้าเกิดอยากได้เบาะไหนอีกก็บอกเขาได้เดี๋ยวเขาเอามาให้นะทุกคนก็อันนี้คือพี่ก็ลองมาใส่110ดูก่อนบางคนถามว่าเนี่ยพี่ใส่ทรงนี้มันสวยไหมอะไรเงี้ยผมก็อยากถามน้องๆหน่อยเดี๋ยวก็มาถามพี่อีกแต่บอกเลยว่าถ้าใส่เบาะนี้นะถอดเนี้ยพี่ว่าสวยเว้ยแต่ถ้าเกิดว่าพี่ใส่เบาะเก่าอะใส่เนี้ยพี่ว่าสวยน้องๆลองคอมเมนต์มาได้นะส่วนท่อใช้เป็นของเบียร์ท่อซิ่งเบียร์ไบน็อตอะไรเนี่ยอันนี้คือก็ใช้มานานแล้วไอเกมก็ส่งมาให้พี่เหมือนกันแต่ว่าท่อนั้นอะมันเหมาะสำหรับลูกใหญ่พี่มาใส่ลูกใหญ่เรียบร้อยแล้วพวก
Okay. Okay.
LED อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็สภาพน้องแดงของเรานะครับบอกเลยว่ายังเป็นสเต็ปเดิมเลยสเต็ป58ชัก5นะทุกคนก็บางคนถามว่าเฮ้ยพี่ทำไมพี่ถึงไม่เอาสเต็ปล่ะตอนนั้นมันพังแล้วก็บอกเลยว่าคือ110เนี่ยน้องๆก้มดูเลยนะครับเสา110เนี่ยมันเล็กเว้ยเข้าใจไหมแบบว่าคือถ้าทำลูก57อ่ะเสามันจะอยู่ประมาณเนี้ยทำลูก58เสาอยู่ประมาณเนี้ยทำ59เนี่ยสุดปอกกันนะเว้ยคือแบบสุดปอกมากเลยบอกเลยว่าแบบถ้าทำมานะโอกาสเครื่องระเบิดแม่งเยอะขนาดผมทำ58เนี่ยผมยังพะวงเลยเพราะตอนแรกเราไม่รู้ไงพี่แบงก์ก็ตอนนั้นเขาบอกว่าทำได้มันก็ทำได้แหละทุกคนจะทำ59มันก็ได้แต่ว่าเราตัวเราไงตัวเราแบบว่าไม่อยากกินกำลังของเครื่องมันเยอะนะครับและอีกอย่างเราตัวหนักด้วยไม่ได้ตัวเบานะทุกคนก็อารมณ์ก็จะประมาณนี้สเต็ปเครื่องประมาณนี้บางคนถามว่าเฮ้ยพี่แล้วตอนนั้นที่แตกอ่ะแล้วพี่ทำเครื่องทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่คือบอกเลยว่างบตอนทำตอนนั้นนะลูกสูบก็หารกันซื้อก็คือตกมันตกลูกประมาณ600 700อะไรประมาณนี้นะครับผมก็พี่แบงค์เขาเหมามามันก็น่าจะได้ถูกกว่านี้นะทุกคนนะก็ส่วนพวกหัวชุดเครื่องชุดอะไรข้างในเอาง่ายเลยรวมเนี่ยรวมทั้งหมดนะประมาณ 8,000 8,000 นี่คือแบบว่าตั้งแต่ข้างในยันข้างนอกเลยนะบางชิ้นบางส่วนอะไรมันยังใช้ได้ของเดิมอะไรเงี้ยแบบว่าอะไรเนี้ยมันน่าจะมาส่วนของน้องฟ้าคืมด้วยเพราะฟ้าคืมระเบิดปุ๊บมันก็เปลี่ยนเพราะฟ้าคืมบอกเลยว่าเปลี่ยนใหม่หมดเลยอันนี้ก็งบประมาณ 8,000 แต่ถ้าทำจริงๆน่ะผมดูทรงแล้วน่าจะประมาณ10,000นะครับ10,000น่าจะได้อยู่นะทุกคนก็ง่ายๆเลยคือตอนนี้คือพี่ก็ประกอบมามันก็ถามว่ามันโอเคไหมพี่ก็ว่ามันก็วิ่งโอเคแต่ทุกคนก็เมื่อกี้เราก็ซัดให้ดูแล้วคือวันนี้ไม่ได้มีเหตุผลอะไรมากเลยวันนี้เราก็จะไปขับรถ run-in เล่นก็คือเดี๋ยวเราจะ run-in เนี่ยปกติแล้วผมก็จะ run-in รอบเมืองเว้ยก็จะ run-in ไปเนี้ยเนี่ยขับไปปูดปูดรอบเมืองเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ขับเข้าบ้านนะบางคนถามว่าพี่ปกติแล้วทำไมพี่ชอบมาเล่นรถแถวประมาณแถวๆเนี้ยก็บอกเลยว่ามันเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรที่ประจำออกมาปุ๊บไปแล้วก็กลับอะไรเงี้ยแต่เกิดใครจะมาขับรถเล่นอะไรก็ระวังระวังหน่อยครับแต่ไม่สนับสนุนให้มาขับรถเล่นนะบอกเลยว่ามันไม่ดีนะอันนี้พี่ก็ออกมาทำคลิปกันเล่นๆเฉยๆก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราก็จะไปแล้ววันนี้ก็มาอธิบายให้สั้นๆนะทุกคนก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
Okay. Okay.
Subscribe ให้พี่ด้วยนะทุกคนนะก็เดี๋ยวน้องแดง110ของเราเนี่ยเดี๋ยวเราไป run-in ก่อน run-in เสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็ผลมาเป็นยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวมาจัดให้ฟังแต่บอกเลยว่าคันนี้เป็นคันที่แบบว่าในตำนานไปสนามไหนหงายสนามนั้นไอ้เหี้ย GPS ล่าสุดเดี๋ยวถามอีกก่อนจบคลิป GPS ล่าสุดตอนนั้นพี่แบงค์ทำไว้อยู่ที่ 162G นะครับทุกคนคนตัวเบานะแต่ส่วนพี่ขับไก่เกมตอนนั้นที่ผมชอบไปทางกันนะก่อนพังขับได้แค่152เองประมาณ152 ถึง155นะประมาณนี้นะทุกคนนะก็เดี๋ยวรอบนี้เราทำให้
Okay.
G เพิ่มเหมือนเดิมแต่บอกเลยว่า feel มันก็จะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะทุกคนแต่บอกเลยว่าเดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟพวกไอ้ปาล์มแน่นอนนะเอาไปเสิร์ฟทุก weight มันมี weight ไหนก็ไปเล่นหมดแต่บอกเลย58ชัก5นี่น่าจะได้ขับเล่นกับทำผ่านได้อยู่น่าจะทันอยู่นะแต่ว่า125แม่งไปแซงแน่นอน 110มันเกียร์ชิดอ่ะทุกคนโอเคทุกคนก็วันนี้ไปแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์รับใครด้วยมุ่งสู่ 800,000 sub นะทุกคนปีนี้ตั้งเป้าไว้1ล้านจะถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ฝากเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับทุกคนนะครับวันนี้ไปแล้ววันนี้รินพันจัดน้องแดง110ปัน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 อันนี้ <laughs> ไม่ได้ตานะอันนี้เก็บเครื่องไว้ก่อนเพราะว่า run-in เดี๋ยวเราไป run-in ก่อนแล้วกันทุกคนไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ